สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหมิวจะพาทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับน้อง MG3 นะคะ 1.5X Sunroof นะคะ เป็น Minor Change ปี 2019 นะคะ อันนี้จะเป็น Two Tone นะคะ ลูกค้า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แต่ว่าหมิวขอแนะนำสถานที่ตั้งโชว์รูมตี๋รถสวยรถมือ 2 นิดนึงนะคะ สาขาที่หมิวยืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นสาขาคลอง2ธัญญะข้างตลาดลานพระรูปนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มาไม่ถูกนะคะ แนะนำตั้งแลนด์มาร์กไว้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ วิ่งตรงมาเส้นรังสิตนครนายกนะคะ เมื่อลูกค้าข้ามคลอง2มาแล้วนะคะ ลูกค้าชิดซ้ายไว้ได้เลยนะคะ โชว์รูมของเราอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้อง MG3 คันนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้า projector lens นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ หรือว่าไฟส่องสว่างกลางวันนั่นเองนะคะ ลูกค้า ในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดกับรังผึ้งสีดำนะคะ ในส่วนของการออกแบบดีไซน์ MG3 คันนี้นะคะ จะเป็นอัปเกรดสไตล์อังกฤษมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่ไม่ซ้ำใครนะคะ และแต่งเติมความสดใสด้วยสีสันแนว British Duo Color Style นะคะ ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้า ในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อติดรถนะคะ มาจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขอบ 16 นิ้วนะคะ ในส่วนของยางนะคะ จะเป็นยาง 195/55 นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ และสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ รุ่นนี้จะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของภายในกันค่ะ ในส่วนของภายใน MG3 คันนี้นะคะ พวงมาลัยจะมาพร้อมกับ multifunction ให้นะคะ แล้วก็มี Cruise Control ให้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับขึ้นลงนะคะ ได้ถึง 2 ทิศทางนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ จะเป็นหน้าจอ DVD นะคะ ขนาด 8 นิ้วให้นะคะ แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้4 speed นะคะ พร้อมโหมด manual ให้ด้วยนะจ๊ะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของไฟฉุกเฉินนะคะ หรือว่าไฟผ่าหมากนะคะ จะอยู่ที่คอนโซลกลางนะคะสำหรับ MG3 คันนี้นะคะ ข้างๆเลยนะคะ จะเป็นปุ่ม Vertical Dynamic Control นะคะ คือปุ่มที่ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ สามารถเปิดปิดเขาเรียก Active Safety อันนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วในส่วนของด้านบนนะคะ จะเป็นหลังคา Sunroof นะคะ
โผล่ขึ้นไปเลย
หลังคา Sunroof สามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้าได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของนะเดี๋ยวเปิดปิดนิดนึงนะคะ ลูกค้า นอกจากนั้นนะคะมาพร้อมกับม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกแต่งหน้าก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ทั้งด้านผู้ขับขี่และด้านข้างผู้ขับขี่นะคะเบาะนั่งผู้ขับขี่นะคะ สามารถปรับได้ถึง 6 ทิศทางด้วยกันนะคะ แล้วก็รุ่นนี้มี central lock ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ อันนี้เราจะดีไซน์ให้เข้าถึงการสปอร์ตเหมือนรถซุปเปอร์คาร์มากยิ่งขึ้นนะคะ ค่อนข้าง perfect กันเลยนะคะสำหรับ MG3 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่นั่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลังกันค่ะ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ จะเป็นเบาะที่สามารถพับได้แบบ 60-40 นะคะ แล้วก็รองรับนะคะจะมี Sofix ให้ด้วยนะคะสำหรับติดตั้งคาร์ซีทนะคะ เบาะเด็กให้นะจ๊ะลูกค้า ถัดมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของตอนหลังนะคะ ไฟท้ายจะออกแบบแบบ LED แบบลายไกด์นะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ จะมาพร้อมกับเสาอากาศแบบคีบฉลามให้นะคะ รุ่นนี้นะคะเรายังมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง 3 จุดด้วยกันนะคะ ราคาขายปัจจุบันนะคะของเราขายอยู่ที่ 428,000 บาทนะคะ ปกติผ่อนอยู่ที่ 8,700 บาท 72 งวดนะคะ วันนี้ตอนนี้ที่นี้นะคะหมิวให้ลูกค้าผ่อนแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ MG3 คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ เลขไมล์แค่ 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าของเราไม่ใช่รถชนหนักรถน้ำท่วมรถกอใหม่รถพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ เพราะเรามีรับซื้อคืน 100% นะคะ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าระบุในหนังสือสัญญาอย่างชัดเจนนะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรเนาะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้า ในส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 112 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบต่อนาทีนะคะ ลูกค้า ดูเครื่องกันนิดหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ รูกลมๆจากโรงงานยังกลมตามปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของมอกนะคะ มีให้มาครบนะคะ ฝาถังไม่มีการบุเบี้ยวอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ แสดงถึงการไม่มีการชนหนักมาก่อนนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของร่องรอยต่อนี้นะคะ ก็ยังไม่มีรอยอะไรเลย คือไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาก่อนแน่นอนนะคะ เครื่องยังสภาพเดิมๆแน่น ๆ เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ออกรถกับตี๋รถสวยรถมือสองของเราไปแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ เพราะเรามีนอกจากนั้นก็คือการรับประกันแล้วคือการซ่อมให้ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างเฟืองท้ายเกียร์แอร์นะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ เราดีลไว้กับบริษัท W Smart นะคะ ครอบคลุม 77 จังหวัดเลยนะจ๊ะลูกค้า รถเสียเกียร์พังน้ำมันหมด รถยกลากสไลด์ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ เราอุ่นใจได้เลยเนาะเหมือนมีช่างนั่งไปด้วยนะคะ แล้วของเรานะคะพิเศษอีกนิดนึงคือการจองและจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าดำเนินการแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจ MG3 คันนี้นะคะ เราจัดแคมเปญฟรีดาวน์ให้ลูกค้าไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดี ผ่อนดีผ่อนตรง หรือลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนนะคะ มาเอาฟรีดาวน์ MG3 คันนี้กับหมิวไปได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่มีสลิปเงินเดือน ประวัติใสๆนะคะ ขอดาวน์ขั้นต่ำ 10%นะคะ ลูกค้า แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ตอนนี้ทางธนาคารยังไม่รับนะคะ พิเศษอีกนิดนึงนะคะหมิวอยากจะฝากไว้นิดนึงสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่แนะนำลูกค้านะคะ มาซื้อกับหมิวอีกทีนะคะ ตอนนี้นะคะหมิวมีค่าแนะนำให้ถึง 10,000 บาทด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมิวฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หมิวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหมิวขอลาไปกับน้อง MG3 คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ